นี่เราเป็นเชฟเหรอเนี่ย
เอ้ย เราเป็นเชฟหรือเปล่า แต่เราใส่ชุดนักแข่งนะ
เราขับรถทำอาหาร
โอ้โห ยกมือด้วยว่าตอกไข่เป็นจริงหรือเปล่า
น้องเคนเป็นเด็กตลก สวัสดีครับวันนี้ทุกคนอยู่กับน้องเคน
ที่ช่องอะไรครับ
ในช่อง Kenji Channel
อ๋อแล้ววันนี้เคนอยู่ที่ไหนครับเนี่ย รู้ไหม
หันไปดูข้างหลังนะครับ
โอ้ย ที่ The Bright ครับ
จะไปครับเดี๋ยวเรา
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
มาทำอาหารกันครับ
มาทดลองเรียนทำขนม ใช่ไหม Little Something ร้านนี้นี่เอง น้องเคนเข้ามาแล้วนะคะ ก็ได้ผ้ากันเปื้อนมาเท่าไหร่ผืนหนึ่ง ทำอาหารก็ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ นี่เราเป็นเชฟเหรอเนี่ย
เอ้ย เราเป็นเชฟหรือเปล่า แต่เราใส่ชุดนักแข่งนะ
เราขับรถทำอาหารได้ไหม คือเรื่องทำอาหาร ขับรถแล่นสปีดแล้วก็จับพวงมาลัยข้างนึงทำอาหาร
ได้เหรอครับลูก อ่ะก็ว่าจะแล้วน้องเคนมา
ตามพี่ไปเลยครับ
น้องเคนครับวันนี้เชิญค่ะ ไปเลย
ผู้ปกครองรอข้างนอกใช่ไหมคะโอเคค่ะ
เพื่อนๆรออยู่นู่น ใช่ค่ะคุณแม่ ไปค่ะ
แม่จะถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ
โอเค
ว้าว นั่งหัวโต๊ะเลยค่ะ ว้าว คุณครูบอกแล้วว่าวันนี้เราจะทำเค้กฟักทอง อ๋อ คุณครูให้แกะอุปกรณ์เองนะคะ อันดับแรก ค่อยๆแกะ นั่นคือชิงฟิล์มเนาะ ที่คลุมอุปกรณ์ไว้อยู่เพื่อความสะอาด พี่เคนเริ่มคนแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เอ๊ะ ในนั้นมี อ๋อ มีแป้งอยู่แล้ว เริ่มคนแล้วครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราพาเพื่อนๆมา
ถึงตาเคนแล้วครับ ได้น้ำตาลแล้วเรียบร้อยก็คนต่อ ขั้นตอนต่อไปได้ฟักทองมาแล้ว เป็นเนื้อฟักทอง น่าจะสุกแล้ว แล้วก็บดแล้วด้วยล่ะ เราก็เทเนื้อฟักทองลงไป เสร็จแล้วก็คนต่ออีก โอ้โห ออกแรงเยอะมากจริงๆ นะ <laughs> เด็กๆบางคนบอกว่าปวดมือแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราจะมาดูวิธีการตอกไข่กันนะคะ อ้าว ฟังแล้วลองทำดู โอ้โห ยกมือด้วยว่าตอกไข่เป็นจริงหรือเปล่า ดูสิตอกเป็นจริงเปล่า ตอกแล้วของเคนตอกเสร็จแล้ว มือเลอะก็ต้องไปล้างมือนะครับ มาถึงขั้นตอนร่อนแป้งแล้วนะคะ พี่เคนคล่องแคล่วทะมัดทะแมงดีมากเลยนะ <laughs> น่ากลัวจะหกออกมานอกชามนะ เก่งมากร่อนเสร็จคนแรก คนนี้สาวน้อยเสื้อแดง น้องชาแนล อ๋อ เคยเจอกันแล้วนะ แต่เคนจำไม่ได้ สงสัยปิดแมสอยู่นะ เคนเลยจำไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตอนเปิดแมส เคนจะจำชาแนลได้หรือเปล่า ขั้นตอนต่อไปนี่ทำอะไรเนี่ย เอาแป้งมาละเลงที่โต๊ะเหรอ เฮ้ย ขั้นตอนอะไรนะ มารอดูกันนะคะ ได้ทอฟฟี่มาคนละก้อน ดูสิจะทำได้ไหม น้องเคนอยากได้ตาเป็นรูปสามเหลี่ยมคุณครูมาช่วยนะคะ จะทำจมูกเป็นรูปอะไรดีนะ มาถึงขั้นตอนที่จะตกแต่งหน้าเค้กแล้วนะคะ โอ้ยใช้เนื้อครีมสีส้มด้วยจะได้เป็นสีของฟักทอง โอ้โห พี่เคนบีบเลยนะ จับให้ถูกต้อง <laughs> โอ้โห เกลี่ยออกไปนอกเค้กแล้ว โอ้โห โอ้โห ของเคนได้ประกบแล้วอุ้ยทำตาตื่นเต้นตื่นเต้น เค้กพัมกินของพี่เคนน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังแปะนะ แอบเอาเค้กป้ายมาสงสัยจะแอบกิน แต่ว่าคงนึกขึ้นได้ว่ากินไม่ได้ใส่แมสอยู่ มีแอบเอานิ้วป้ายเค้กด้วยนะคะ นี่ของน้องเคน นี่ดูหน้าตาสิ โอ้โห สมกับที่เป็นเค้กฟักทองวันฮาโลวีนมากๆเลย
ไม่โดนนะไปค่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวใช่ค่ะค่อยๆเดินนะครับลูก เดี๋ยวจะไม่เป็นเค้กนะคะ
ไหนขอดูหน่อยครับ
และมากินกัน
อะไรนะ เอามากินเลยเหรอ ไหนขอดูเค้กหน่อยครับวางตรงนี้ได้ไหมครับ ว้าว
สนุกไหมครับ
เบา กรรมไวมากเลยนะคะคุณแม่สนุก enjoy มากเลยค่ะ enjoy กับพลังมากเลยค่ะ
พลังเยอะคนนี้
ใช่ค่ะวันนี้พลัง
จำได้ไหมครับ เอ๊ะเราเคยเจอกันที่เซ็นทรัลมหาชัยนะ
นี่ลองดูใหม่สิ
เอ๊ะ คุ้นๆยัง
ที่ไปกระโดดเล่นที่บอกที่โซฟาที่บ้านด้วย
ชาอะไรนะ ชาอะไรนะ ชาแนลหรือเปล่านะ จำชาแนลได้ไหมครับ จำไม่ได้จะแล้วโอ้ยตอนนี้น้องเคนก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาถามน้องเคนดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง เคนครับ เรียนทำเค้กฟักทองวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ เป็นไงนะ
เยี่ยม
เยี่ยมเลยเหรออ๋อมันสนุกไหม
สนุก
สนุกแล้วครับ
สนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลยเหรอครับ นี่ เคนบอกเพื่อนๆสิวันนี้เคนมาทดลองเรียน เสียเงินแค่ 400 บาทเองนะ
น้อยมากเลย
ก็ไม่แพง ก็ไม่แพง เคนชวนเพื่อนๆที่อยากทดลองเรียนทำขนมมาเรียนบ้างไหมครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาที่นี่ด้วยนะครับเซ็นทรัลสาขา
ไม่ใช่เซ็นทรัล The bright พระราม 2
ไปพระราม 2ครับ
ครับ อ่ะ งั้นวันนี้เคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เคนด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เคนด้วยนะคะ
แล้วก็เคนไหนแม่
บ๊ายบาย
แล้วก็เคนไหน
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายแล้วก็เคนไหนแม่